คิดลีปวดหัวคิดลีปวดหัวคิดลีคิดไม่ออก
ก็จะให้เป็นการพิสูจน์ในการที่จะบวกเลขนะฮะ3ข้อกอไก่ขอไข่
มีเฉลย
ขอควาย นั่นคือคำตอบนะฮะแล้วตรงนี้ก็มาบวกกันก็แล้ว น้องจังจะใช้ยังไงฮะ
อาจารย์จะทำยังไงคะ
ลูกคิดช่วยด้วย ทีนี้วิธีการก็จะต้อง ตามหลักการของวิธีการเรียนการสอนของทางโรงเรียน พิทยาศึกษาเขาก็จะมี คุณครูอาจารย์มาบอกโจทย์นะฮะเราจะได้คิดไปตามหลัก
ต้องมีอาจารย์บอกด้วยถ้าเราบอกไม่ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเชิญอาจารย์มาด้วยนะฮะ
อาจารย์นิตยาอาจารย์ลอยค่ะเชิญอาจารย์นี่ค่ะ
ครับปกติเป็นผู้ที่สอนไซจังอยู่ด้วยป่ะฮะ
สอนค่ะ
โอ้โหเขาเก่งหรือไม่เก่งขนาดไหนหรือว่าทั่วๆไปหรือทั้งห้องก็เป็นอย่างนี้หมด
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้จะเก่งเหมือนกันหมด
รับเพิ่มอีกสัก3คนได้ไหมฮะ
ยินดีค่ะ
บวกเราด้วยเป็น5บวกเราด้วยเป็น5
ผมจะเป็นคนที่จะเปิดตัวนี้ แล้วก็ทางไซจังจะเป็นผู้ที่
คิด
นะฮะอาจารย์เป็นคนที่โน้ตคำตอบตรงนี้ด้วยกันแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเฉลยตรงนี้จะเป็นอย่างไรพร้อมนะครับงั้นพร้อมเลยนะฮะเอาละฮะเวลาจะเริ่มว่าทั้งหมด3ข้อนะฮะจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่และต้องถูกด้วยนะครับพร้อมนะครับ ปั๊บ
76 บวก 53 ลบ 28 บวก 285 ลบ 35 บวก 147 ลบ 353 เท่ากับ
145
145
เอาละครับเอาละต่อเลยครับ
เริ่มใหม่ 128 บวก 61 ลบ 84 บวก 293 ลบ 178 บวก 59 ลบ 67 เท่ากับ
212
200เท่าไหร่คะ
212
212นะฮะเอาละฮะมาครับมาแล้วครับอุ้ยเร็ว
ต่อเลย
เริ่มใหม่ 515 บวก 25 บวก 58 ลบ 87 บวก 75 ลบ 66 บวก 254 เท่ากับ
774
774ว้ายหล่น
ปั๊บอ้าวเรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว เอาละฮะออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ145 212นะครับแล้วก็774นะครับใช้เวลาไปทั้งหมด1นาที5วินาทีนะฮะต้องดูว่าตรงหรือไม่ตรงนะฮะกับคำตอบตรงนี้นะฮะพร้อมนะครับสายจังจะถูกไหมเนี่ย15145หรือเปล่ามาเป็นอุ้ยหาย1 4 5เอาละ โอ้ อันนี้212นะฮะ212นะฮะ ออกมาเป็น2อุ้ย1 2แล้วก็774นะครับออกมาเป็น7 7 4นะ เห็นหน้าใส่จังไหม
เครียดไหมลูกเครียดไหม
ลุ้นไหมลูกลุ้นไหมลูก ลุ้นเหมือนกันนะเอาละครับสุดท้ายแล้วตอบถูกหมดนะครับใช้เวลาไป1นาที5วินาที เอาละ เราไหนๆเป็นเด็กป .2 ขึ้นป .3 เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้เพื่อนๆเขาหน่อย
ต้องต่อใช่ไหมครับ
ต่อเพื่อน
ยุติธรรมมากเลยพี่ครับ
เขามี3คนครั้งแรกเขากี่คนฮะ ครั้งแรกต่อ2คนเลย
ช่วยกันช่วยกัน
ต่อให้เพื่อนๆเขา2คน
ครับ
กี่ข้อครับ
2คน2ข้อ
2ข้อพอ
2คน2ข้อ
พอ
ง่ายง่าย
บังเอิญสมมุติว่าพลาดไปเขาไม่ได้ขึ้นมาด้วยเจตนาที่แบบ
ยังไม่ได้อีกเหรอ
ไม่ได้
โง่ก็ได้พี่บอกว่าโง่ก็ได้พี่ไม่เป็นไรหรอกพี่ โง่ก็ได้
พลาดไปจริงๆเลยเนี่ย ขอครั้งที่2นี่ให้กี่คนครับ
3คน
ให้3เลยนะ ให้3เลยนะแล้วเอากี่ข้อครับ
1ข้อ
1ข้อพอ ครั้งแรก2คน2ข้อนะครั้งที่3ถ้าจะไม่ได้อีกนะครั้งที่2 3คนเอาข้อเดียว
ข้อเดียว
เราใช้เวลาประมาณ1นาทีตีเท่ากับ1นาทีนะเพราะนาที5วิของเขาให้กี่ปีฮะ
กี่นาที
1นาที30
นาทีครึ่ง
โอ้
เรียกว่าต่อทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
นะเอาละได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้เอาละเอาละ กลมก่อนครับ
ผมว่าได้
ได้โอ้โห
คนหน้าตาใกล้เคียงอาจจะตอบเข้าข้างเรา
เอาละครับโบกี้บ้างครับโบกี้
น่าจะทำได้ค่ะ
โอ้โหได้อีกครับ
เชื่อฝีมือแล้วนะต้องทำให้ได้นะพี่
เอาละเอาละสองหนุ่มแล้วนะฮะ
พี่หนอม
ไม่ได้หรอก
โอ้โห เอาละครับมีไม่ได้1คน โอ้เอานะได้2คนไม่ได้1คน
ต้องใช้พลัง
อะไรอะ
2ข้อนะครับเพราะฉะนั้นเอาข้อกอไก่กับขอไข่พร้อม2ข้อนะครับกอกับขอนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะพร้อมนะครับ พร้อม
96 96ลบ65
ลบเหลือเท่าไหร่อ่ะ
คิด
ในใจเดี๋ยวคิดในใจเอามาตั้งไว้ปั๊บนี่
ลบ65
1 1 1เหลือ1 1ปั๊บเหลือ3 3 31 31บวกเข้าไปอีก
เหลือ31นะ
31บวกเข้าไปอีก
5 5 18 500 518 518
31บวกเข้าไปนี่เป็น
518
เป็น
เป็น
อะไร
518
18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 34 35 36 37 38 39 4 40 41 42 43 45 46 30 30
31
31ผมใส่นี่เป็น39เป็น10เป็น19 19อีก30ก็เป็น540
549
549
แล้ว
549
ก็
จะได้สักข้อไหมเนี่ย
549
549
549
ลบอีก300
549
ลบ39
549ปั๊บ519ปั๊บเป็น0
ลบ39เหลือ501 501
5 5 1 510
ฮะ
510
501
500 510 510 510ก็เป็น896 896 896
896
896
ลบ7
896ปั๊บ
ลบ
ไม่ได้
75
เอาแล้วก็896ปั๊บนี่เหลือ8นี่15 5เหลือ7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 
หมดเวลา หมดเวลาไปตั้งนานแล้ว ไม่ได้อะไรเลยสักอันเลยเนี่ย
ลืมแล้วที่พูดที่คิดไว้ลืมเลยนั่นอ่ะ
มันถึงไหนแล้วตอนนี้900เลยนะฮะ
896
อนุญาตให้มาทดเลยเอา
800
ให้ได้สักอันดิ
896
96
เลข9อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
896
อันนี้แล้วลบ75
896
เหลือ1
ลบ75
เหลือ1เหลือ2นะเหลือ1เหลือ2เอา8ลง821
แล้วบวก
821บวกอีก515
515 515ปั๊บเป็น6เป็น3เป็น13
เขียนเลย
3
13,000เท่าไหร่
1 1
1,000
1 3 1 3 1 3 3
1336
นี่
1336
ลองดูสักข้อจะถูกไหม
เป๊ะ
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 ออกมา
หนึ่งจริงด้วย
3 3
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
คุณชนะหรือไง
อะไรฮะ
โอ้โหตอบถูกด้วยเนี่ยนึกว่ามั่วนะเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยฉลาดนี่
คุณพ่ออยู่ตลาดหลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์อะไร
หน้าที่อะไรหน้าที่อะไร
ปั่นสำล้อแดงอยู่ตลาดหลักสี่เลย ตลาดหลักสี่
ข้อนี้เลยไม่ต้องเล่นเลยนะตกลงครั้งแรกไม่ได้นะครับ
ใช้เวลาเยอะไปหน่อย
3 คนเอาข้อเดียวเลือกเอาเลยยาวข้อไหน ให้เลือกเลย
เอ้ผมว่าข้อ3น่าจะยาก
โอ้แค่นี้ก็ไม่ลงแล้ว
เอาข้อสุดท้ายแล้วกัน
มันจะมีลักษณะนี้ครับอย่างนี้นะเอาไปคิดหนึ่งคน
พี่บวกอันนี้ไว้ผมบวกอันนี้ไว้
จะรอดไหมเนี่ย
คนละ2
คนละ2เนี่ยก็3เนี่ย
ก็คนละ2นี่2นี่2นี่2
1คน2คน3มันเหลืออีกอันหนึ่ง
อันนี้แถมให้พี่ไปเลยแถมให้พี่เลย3อัน
แม่เก่งจังไอ้นี่เนาะ
ท่านผู้ชมจะเห็นนะว่า
เขียนเลข9ไม่ได้เลย
ได้รับการอบรมและเรียนอย่างสูงนะจะไม่เอาไปอย่างนี้
เลข9
อันนี้นะ
เดี๋ยวเขาว่า
ได้ยินเปล่า
ไม่เป็นไรแล้วหน้าแล้วล่ะไม่เป็นไรแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยพี่นงพี่มัม
โอเค
ตัว2นี่นะ
3ตัวพี่เลย
3เอาช่วยกันเดี๋ยวมาเขาช่วยกัน ค่อยว่ากันว่า
ไปอยู่สุดท้าย
ในตอนนี้เครื่องพร้อม
ขอควาย
ไปมาแล้ว
บวกมาน้องบวกมา
มาเร็ว
351
588 388บวกก่อน
ได้7ทด1
เป็น400
7ทด1
400
บวกก่อนนะแล้วค่อยมาลบ
400
16
400
9เป็น10 1 0 1
400 400เป็น
1 0
400อันนี้400
ลบ
2
เท่าไหร่นะครับ
1 8 8
นะเกือบ30แล้วเกือบ30วิแล้ว
17ออก8
ยังมีเวลา
17ออก8เหลือเท่าไหร่นะ
2 2 7
17ออก8
501
17ออก8เหลือ9
2 2 7 5
ที่เห็นอยู่นี่กำลังคิดเลขกันอยู่นะครับ
15
ไม่ได้ขอพรพระอะไรด้วยเลยนะฮะ
15
2 7 5
นี่เหลือ5
4 5 501
8เหลือ3
400
3นี่เหลือ9 9เหลือ8
501
501
8 8 3 9ได้แล้วอันเนี้ย8 3 9
2 2 7 5
เอาแล้วก็เกือบนาทีแล้วเกือบนาทีแล้วจะมีเวลา
541
เอาแล้วโถแล้วโถแล้วครับ
2 2 7
8
541
2 2 7
9บวกเท่าไหร่
541
541 541 0ทับ1 83
อ้าวใช้วิธีนี้คุณทดมือเอง
2 2 7 1
ฮะ
2 7 1
2 3 7
ทดมือเอง
2 2 7 1
2 2 7 1ทำไมเยอะจัง
2,200
โอ้ย2,000เท่าไหร่นะ
540 540 540
แล้ว
540
เขียนแล้วเขียนแล้ว
540
เขียนเลย
540
เขียนเลย
540
เอาละนี่9แล้วนี่9
9
นี่9นะครับนะครับท่านผู้ชมมาดูผลนะฮะอะไรเนี่ย
อันนี้รวมกันแล้ว
ไม่เกี่ยวนะนี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว540
351นะครับ351บวกนี่หลักร้อยนะฮะบวก189ประมาณ200บวก300นะฮะก็ประมาณสัก
540
ประมาณสัก600กว่านะ6 5 6 3 4 5ประมาณนี้แล้วมาลบ400กว่า
10
4 8
ไม่เกี่ยว
6แล้วมาบวกอีก700กว่า789ลบ500กว่า588บวกอีก400กว่านะ479ลบ188ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย
4,400
44,928
ครับผม
พันหรือเปล่า
ขอโทษครับผมคิดว่าเขียน4ไปตัวแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่4,000
4,000 4,000
4,928
อันนี้ถือว่าให้นะครับ
ได้
เพราะ4ผมคิดว่าเขียนไปแล้ว
เท่งลืมใช่ไหมล่ะ
ลืม
เท่งนึกว่ามันมีเขียนไปแล้วตัวนึงอะ
ไม่ถ้าคุณไม่ให้นี่เปิดออกมาถูกผมไม่ภูมิใจนะนี่ผมขอว่าขอลบได้ไหม
โอเค
ไม่สี่ที่เขียนไปแล้วไง
รู้พี่จะบอกเท่งแล้วเท่งเขียนไปสองตัวเปล่า
สองตัว
พี่เท่งลืมพี่เท่งลืมนี่
4928ตัวเลขแรกต้องเป็น4นะครับเป็นปรึ้งเริ่มเดี๋ยวไอ้ตัวนี้จะเป็น1หรือเปล่า1มาบวก4เปล่า
ก็ว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะ
ใช่เป็น5
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
นี่เป็น5นี่เป็น5
ใช่ไม่ผมจะเขียนเลข1บวก4ไงก็เป็น
เลข5เขียนไม่เป็นเลย
5เขียน5เนี่ย
นี่ก็5แล้วเนี่ย
5 5 5 5
5 5 5อ๋อนี่
5 9 2 8 5 4
เลข9ใครเขาเขียนอย่างนี้อ่ะ พี่ใจจริงจะเขียนเลข4ป่ะ
ไม่รู้ใจกันอีก
ฮะ
เลขเก้าเขาเขียนยังไงอะผม
เอาให้อาย
ไม่ใจจริงจะเขียนเลข4ป่ะล่ะ
พอแล้วหนู
ถ้าเลข4อย่ามีมุมนี่เลข4ต้องโค้งนี่9ป่ะเนี่ย นี่ถือว่า9ป่ะ
เก้า
9ไหม ใจจริงจะเขียนกันดิ
ไม่จะเขียนสี่
จะเขียน4
คุณมายุ่งอะไรกับคำตอบตรงนี้เรา
เขาจะเขียน4พี่จริง
อ๋อจะเขียน4อ๋อนี่ก็จะเป็น4สิ
อะไรนะ
จริงๆต้องเป็น4ตรงนี้ใช่ไหม
อ้าว ตายแล้ว
ใจจริงจะเขียนอย่างนี้ป่ะล่ะเนี่ยปื๊ดเนี่ยตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะถามจริง
ลบตรงนี้ไปเป็น4
คือ4
อ๋อเป็น5 4
5 4ถูกแล้วไงน่ะ
แล้วก็2 8 5 4 2ออกมาเป็น
6ที่จริงมันเป็นอย่างนี้ นี่
พอแล้วอายเขาพอ
นี่2 เป็น2แล้วเนี่ย
2 เลขสุดท้าย8
นี่เป็น2แล้วเนี่ยนี่2นะเลข2เนี่ย
โอเค5 4 2
ขอดูอีกตัว
ไม่ได้ถูกตัวท้ายอีกตัว
อีกถ้าเอางี้ถ้าเลขสุดท้ายเป็น8ถือว่าให้เลย
จริงป่ะเนี่ย
อ่ะถือว่าให้เลยบวกลบไม่เกิน1ให้เลย
เอา
แพ้อย่างน่าอายที่สุดเลยโอ้โหสุดๆเลย ถือว่าล้มละลายหมดเลยนะครับไม่ได้นะครับ ต้องน้องไฟจังตัวจริงเสียงจริงนะก็ระบบการคิดนะก็สมาธิทำให้ความคิดนี้ออกมาได้
ใช้สมาธิเยอะเลย
ครับผม
อ่ะขอบคุณนะคะสำหรับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพิชยศึกษาผอ.สุนงนาถสูตบุตรสถาบัน EQ อัจฉริยพัฒน์เจ้าของหลักสูตรจินตคณิตนะคะและขอบคุณอาจารย์นิตยาอาจารย์ลอยรวมทั้งน้องไซจังด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ